ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำใบไม้นะคะ เพื่อไว้ตกแต่งห้องนะคะ อันนี้จะเป็นใบไม้นะคะ สไตล์คุณครูแดงนะคะ ก็คือ เราเตรียมกระดาษมานะคะ แล้วทีนี้เราก็ตัดกระดาษนะคะ ให้ เป็นชิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววิธีตัดกระดาษนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึงนะคะ ว่าตัดยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการ ที่เราจะทำเป็นรูปใบไม้นะคะ ให้ได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ เราก็พับครึ่งของกระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ อันนี้คือกระดาษที่เราตัดแล้วนะคะ คือเราพับครึ่งเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัด ให้เป็นรูปใบไม้นะคะ ใบไม้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใบไม้ครึ่งหนึ่งพอเราตัดออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรากางออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นตรงกลางนะคะ จะเป็นรอยพับนะคะ อันนี้ก็คือเราใช้ซ้อนกันหลายใบนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ในการ สำเร็จเร็วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น1ใบ อันนี้ครูแดงใช้4ใบนะคะ ตัดครั้งละ4ใบ แล้วแต่ค่ะว่าเราจะ ทำมากทำน้อยขึ้นอยู่ กับว่ากรรไกรที่เราตัดนะคะ มีความคมหรือเปล่านะคะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดเหมือนเดิมค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราทำไปจน จะหมดนะคะ หมดกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เราจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เราจะยังไม่ทำหมดนะตอนนี้นะคะ เมื่อเราตัดกระดาษ ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาคลี่กระดาษออกทีละแผ่นแบบนี้นะคะ ออกทีละแผ่นแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ เพื่อความสะดวกนะคะในการทำเป็นใบไม้แต่ละใบนะคะ เรามาคลี่กระดาษออกแบบนี้เลย นี่นะคะแบบนี้ นี่วางตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้ ทีนี้นะคะ เราใช้กรรไกรนะคะ เอาไม่ใช่ค่ะ เราใช้ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราจะใช้ในการรูดนะคะ ให้ใบไม้มีความหยักๆนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำลงมาแบบนี้ พอเรากางออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะได้ใบไม้รูปหยักๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ1ใบ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำเร็วเกินไปแล้วทีนี้ใบไม้จะเสียรูปทรง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เราทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กระดาษนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝนตกนะคะ มันก็จะทำให้กระดาษนะคะ มันมีความชื้นแล้วก็มันจะทำยากนิดนึง มันจะมีความเหนียวกว่า แต่ถ้าแดดจัดนะคะ ก็คือกระดาษมันก็ว่ามันจะแห้ง แล้วมันจะทำง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือใบไม้ที่เราเตรียมที่เราจะไปประกอบนะคะ เป็นพุ่มไม้นะคะ เป็นต้นไม้หรือว่าอะไรก็ได้ อันนี้ที่เลือกมาเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเราจะมา ผสมกับสีชมพู แล้วทีนี้มันจะออกมาจะเป็นเหมือน ดอกไม้ ที่แบบว่ามันเป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นใบไม้ เหมือนธรรมชาตินะคะ เราก็สามารถใช้เป็นสีเขียว สีขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราทำออกมาเยอะๆ มันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเตรียม อุปกรณ์นะคะสำหรับ ทำในส่วนของ พุ่มไม้นะคะ แบบว่าถ้าเกิดเราชอบในส่วนของใบไม้สีอะไรที่เราทำหยักๆไว้นะคะ เราก็ ทากาวนะคะ อันนี้คือวิธีประกอบนะคะ ทากาวแล้วก็มาติดแบบนี้ เราจะติดแบบเอียงๆแล้วก็แฉกๆแบบนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ บางคนอาจจะผสมสีก็ได้ แต่ว่าในส่วนของ ที่ทำไปแล้วนะคะ ก็คือเราจะ แยกเป็นสีสี ก็เลยทำให้เราต้องทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้สีชมพูตรงปลายนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะ ได้เป็นมิติขึ้นมา เราก็สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ เริ่มสีเหลืองค่ะ แบบนี้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบทรงพุ่มใหญ่หรือว่าเล็กนะคะ ถ้าเกิดใครชอบใหญ่ก็ทำในหลายชั้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้พอดีเราจะไปติดขอบเพดานที่ห้อง เราก็เลยใช้เท่านี้นะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้มันเห็นตรงส่วน ตรงพื้นที่เราใช้เป็นที่รองนะคะ นี่ค่ะ ติดไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะได้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ชั้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ เราก็จะสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้ก็คือจะสุดท้าย เราต้องเหลือข้างบนไว้ให้ติด หรือจะประมาณว่าเวลาที่เราเอาไปติดตรงไหน หรือว่าอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ห้องนะคะ เราจะแขวนไว้ที่เพดานนะคะ ก็เลยต้องเหลือพื้นที่ข้างบนไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวที่สำเร็จอีกอันนึง อันนี้ก็คือเราจะไปทำเป็นทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นก้านนะคะ ในส่วนของก้าน อันนี้เป็นส่วนของทรงพุ่มค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูที่โรงเรียนนะคะ ที่เราติดสำเร็จแล้วนะคะ